ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะที่เข้ามาดูเนาะรับชมเนาะบ่สบายยังบ่เศร้าปานใด เนาะนะคะ มื้อนี้จะเอามาให้เบิ่งสามเล่มเนาะมีใช้งานนะคะด้ามไม้มงคลจะหมดเลย แล้วก็โชว์งานลูกค้า คุณลูกค้านะงานสั่งลูกค้า ให้โซก่อน ด้ามไม้มงคลนะคะ ทองเหลืองนะ กาด แล้วก็ ปิดท้ายนะคะ งานสิบสองนิ้วนะคะ พอฝัก ด้ามไม้มงคลนะ ไม้จุ่มคัดเลือกเองนะ ใส่โมเสกนะคะ หมุดนะคะแล้วก็ที่ร้อยเชือกเนาะ มันจะเปิดมองนี้เนาะ เสียวขนาดเลยเนี่ยแต่ยังบอกเปิดคมอยู่เลย งานสั่ง ไม่รู้ว่า ถ้าสั่งจุ่มจุ่มจัดสุดเลยนะ ตามที่ได้ไม้ช่วงนั้นก็คือต้องจัดให้ลูกค้าไม้ที่สวยที่สุดให้ แล้วก็ตามที่ลูกค้าอยากได้ไม้แบบไหนลายไม้ นะ สี่พันบวก บวก คำว่าบวกต้องบอกว่าบวกเท่าไหร่ มามาอันนี้ขายมีดให้อะ ทรงแคมแคมกึ่งมาชิเต้นะคะเห็นไหม ทิ้งผิวไฟนะคะเหล็กแหนบนะคะตีรองทึ่งรูปชุบน้ำมันตามสูตรของช่าง แม่บรรทัดเอาสาวะ ยาวสุดของใบมีดนะคะจะอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วนะ สิบเอ็ดนิ้วนะคะกว้างสุดจะอยู่ที่ สองจุดสาม นะคะสันหนานะสันหนาเจ็ดมิลนะคะ ส่วนด้ามจะเป็น กี่นิ้วอะ ประมาณหกนิ้วเกือบหกนิ้วด้ามจะเป็นไม้มงคล หมุดโมเสกที่รอยเชือกครบ เล่มที่หนึ่งนะคะหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทนะ รวมส่งเลยนะไปทางเพิ่มหนึ่งร้อยมาเล่มที่สอง นะคะ ตีร้อนขึ้นรูปนะคะ ชิ่งผิวไฟนะคะมีร่องเลือดหนึ่งร่อง หน้าไม้มงคลนะคะ เล็กแนบ หมุดมือเสกที่เหลือเชือกครบ นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ ทำไมทางนี้ สิบสองจุดห้า วัดอิลิสิบสองจุดห้าวะนะ ถ้าวัดสุดอิลิมันก็สิบสองจุดสิบสองจุดห้านะ กว้างสุดจะอยู่ที่ สองนิ้วนะคะสันหนา สันหนาหกมิลนะคะด้าม ห้าจุดหนึ่ง อ่ะหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทถ้วน รวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อย มาเล่มที่สาม มาเชเต้นะคะ ด้ามไม้มงคล หมุดโมเสกที่เราเชือกครบ ร่องเรือขีดหนึ่งนะคะ มาเชเต้ขัดขาว สิบสองนิ้วนะคะความกว้าง สองจุดสอง นะคะสันหนา สันหนาเจ็ดมิลนะรูปนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท รวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อยนะจ๊ะ สินค้ามีประกันทั้งหมดสิบเจ็ดวันนะคะกรุณาถ่ายคลิปวิดีโอก่อนเปิดสินค้าทุกครั้งนะคะ ตู่กำลังคิดอยู่เดี๋ยวว่าจะเอาอันคัดเงา เงากระจกไปปิดท้ายดีว่า คิดก่อน นะ ยังว่ายังว่ากันใหม่ นะสินค้ามีประกันทั้งหมดสิบเจ็ดวันนะคะกรุณาถ่ายคลิปวิดีโอก่อนเปิดสินค้าทุกครั้งนะคะ ยังบ่หายป่วยเลย หน้าบวมหน้าอืดเนี่ยหมดสภาพคนอื่น คนอื่น ป่วยหัดผอมอันนี้ป่วยผัดอืด ตั้งสิบทคือคนอื่นอีกเลยค่ะเออจะใช่ได้ สำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดจุ๋มต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้JUMMi สวัสดีค่ะบ๊ายบาย